สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาชวนทำน้ำนมทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ โดยเม็ดมะม่วงเราจะใช้แบบดิบนะคะ จะแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือประมาณ 40 นาทีนะคะ 30 นาทีหรือ 40 นาทีแล้วนะคะ เราก็รินน้ำออกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ 4 ถ้วยตวงนะคะ ปั่นเลยค่ะ แล้วก็ใครจะเพิ่มรสชาติโดยการที่จะใส่น้ำผึ้งหรือจะเพิ่มกลิ่นโดยอินทผลัมหรือว่าใช้กลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นรสธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่กลิ่นวานิลาพี่ว่ามันก็หอมมากๆเลยค่ะ และถ้าเครื่องปั่นที่ดีๆละเอียดหน่อยนะคะ ก็แทบไม่ต้องกรองเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเครื่องปั่นที่ดีๆหน่อยเนี่ย มันก็จะละเอียดค่ะ เราแทบไม่ต้องกรองเลยนะคะ ท้ายเราก็กรอกน้ำนมของเรานะคะ ลงขวดแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ
พี่เนยแม่ทำนมเสร็จแล้วมากินแล้ว เอาลูกอ่ะ อร่อยไหมลูก กินเยอะๆ โอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ